Steve le poisson Steve.
อ่ะโทษที <laughs> เพลงนี้หลอนหูไปหน่อยมาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> นี่คือเจ้าบีดิสโก้นะครับ <laughs> คลิปก่อนโดนไป10,000 Robux ตรงนี้เลยครับเน้นๆตัวนี้ครับซื้อนอกรอบมาดีกว่า <laughs> ไม่กล้าสุ่มเองแล้วนะคือถ้าสุ่มเองก็น่าจะโดนสัก 40,000 Robux นะครับอย่างต่ำ <laughs> อย่างต่ำเลยนะคืออย่างต่ำสัก 30,000 อย่างสูงสัก 50,000 นะครับผม <laughs> นี่คือดิสโก้นะครับเอาล่ะสำหรับเจ้าสวนอีกสวนหนึ่งของผมนี่คือเจ้าสวนของผมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องแผนนะครับ <laughs> ว่าผมจะทำยังไงต่อเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่า <laughs> ตัวขี้โกงขนาดนี้ดูหน่อยสิทำอะไรได้บ้างเอาละแป๊บนึงนะตัวที่ผมอยู่ในสวนตัวนี้เอาออกให้หมดเลยเราจะวางแต่ละตัวนะครับลงไปนะครับแล้วก็อธิบายความสามารถทุกตัวเรียกว่าทุกตัวนะ <laughs> ไม่ใช่ทุกตัวทุกตัวดิสโก้นี่ชื่อดิสโก้นะครับเดี๋ยวเรามาดู <laughs> อันนี้มันบ้ามากทุกคนตัวนี้เจ้า 0.25% ตัวนี้ครับบ้ามากๆตัวนี้คือเป็นตัวที่คลั่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้ว <laughs> เรียกได้ว่าเป็นห่วงเกมอ่ะคิดดูนั่นคือความคลั่งของเจ้าตัวนี้คือเป็นห่วงเกมเลยนะ ก็ คร่าวๆไปนะครับก็คือคลั่งถึงขั้นเป็นห่วงเกมมันคือภัยพิบัติระดับนั้นเลยครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูทั้งหมด5ตัวละครนะที่มาใหม่แป๊บนึงขออนุญาตเรียงตัวก่อนแล้วก็มีเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งด้วยเจ้าตัวบัตเตอร์ไฟที่ผมเปิดได้นะครับคลิปก่อนนี่คือน้องบัตเตอร์ไฟนะครับนี่เรียบร้อยเดี๋ยวผมเรียงเลยแล้วกันนะครับตัวที่ได้ง่ายที่สุดนะครับในอัปเดตนี้นะฮะนั่นคือเจ้าแวฟนะครับนี่คือผึ้งแบบทำไมเขาไม่เรียกว่าปีไม่รู้ทำไมเขาถึงเรียกว่าแวบ <laughs> เป็นแบบผึ้งโหดร้ายเหรอหรือว่าเป็นต่อไม่รู้ไอเนี่ยจะเป็นต่อใช่เป็นต่อหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ส่วนนี้คือทารันทูล่าหัว <laughs> ประมาณนี้แหละ <laughs> เอาที่พี่สบายใจนี่น่าอยู่ในแถบแม่น้ำอเมซอนแน่นอนครับแต่ว่าอย่ามาประเทศไทยนะครับบอกเลยว่ากลายเป็น แมลงทอด <laughs> แมลงทอดแบบแซ่บๆเลยบอกเลยว่าแซ่บแซ่บมากอ่ะแซ่บมากแน่นอนตัวนี้ ไม่รอด <laughs> ไม่รอดประเทศไทยส่วนนี้คือเจ้ามอสนี่คือยิ่งกว่าเจ้าตัวทารันทูล่าอีกนะนี่คือแมงปอทอดชัดๆเลยไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แมงปอทอดอาจจะเป็นด้วงทอด <laughs> ดูเนื้อแน่นๆแบบนี้โอ้โหไม่รอดครับ <laughs> ประเทศไหนกลัวนะประเทศไทยบอกแซบแน่นอนแซบแซบมากเลยตัวนี้แซบกว่า2ตัวที่เหลืออีกนะตัวนี้อาจจะมีแบบมีก้างปลา มีก้างตรงเขี้ยวอาจจะทิ่มเหงือกไม่เอาเราไม่กินนะครับอันนี้อาจจะมีพีชทำไมต้องมีชอช้าง <laughs> ส่วนตัวนี้ไม่มีอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นข้อเป็นข่อยนะครับแซบแน่นอนส่วนตัวต่อไปครับผีเสื้อ อันนี้ไม่น่าจะมีใครกินครับน้องน่ารักมากโอ้โหความสามารถคลิปก่อนอธิบายเลยนะแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวเรามารวบรวมกันอีกทีและ Disco Bee ครับใครจะเชื่อว่า Disco Bee <laughs> เอางี้เดี๋ยวผม spoil ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Disco เป็น buff ที่หายากที่สุดณช่วงเวลาหนึ่งใช่ครับตัวนี้สามารถทำได้อ่ะแค่นี้ <laughs> น่าจะรู้กันแล้วนะครับเอาล่ะแต่ว่าเราไปเริ่มจากตัวแว็บนะครับนี่คือตัวที่อ่อนด้อยที่สุดนะครับขนาดคนไทยเองยังไม่อยากกินเลยเพราะว่าก้างขวางเหงือกทุกๆ30นาทีเนี่ยเขาจะทำให้ fruit หรือว่าผลไม้ข้างๆใกล้เคียงเขาเนี่ยเป็นติดสถานะน้ำผึ้งนั่นเอง pollinate ปกตินะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ความสามารถที่2เนี่ย จะทำให้เขาเนี่ย random นะครับสัตว์เลี้ยงในส่วนของเราเนี่ยให้ ultimate ของเขาเนี่ยลดลง60วินาทีอันนี้เก่งมากนะครับก็คือเหมือน raccoon ใช่ไหมใช้เวลา15นาทีในการขโมยเจ้าตัวนี้เนี่ยพอใช้ skill ปุ๊บเหลือ14นาทีเลยนะครับแล้วคิดดูถ้าเจ้าตัวนี้มีอยู่8ตัว7ตัวสิอีกตัวหนึ่งเป็น raccoon <laughs> ลิ้นเป็นอะไรอีกตัวนึงเนี่ยเป็น raccoon นะเรียกได้ว่ารี cooldown แบบโบบาโบบาได้เลยนะแต่ก็ยังไม่ได้คำนวณนะครับว่ามันคุ้มหรือว่ามันโกงไหมนะครับประมาณนี้ตัวต่อไปคือเจ้าทาราโทล่าหัว <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าตัวนี้ความสามารถเหมือนกันเลยครับแต่ว่าเวลาเนี่ยลดลงครึ่งต่อครึ่งนะครับก็คือจริงๆมันลดลงแค่5นาทีเนาะก็คืออันแรกเนี่ยเร็วกว่า5นาที skill ที่2ก็เร็วกว่า5นาทีนะครับแล้วก็แถมลด cooldown ได้เยอะกว่าเพื่อนด้วยนะอันนู้น60วิอันนี้80วิเลยนะครับส่วนนี้คือเจ้าผีเสื้อ มาผีเสื้อคลิปก่อนดูแล้วเรียบร้อย นี่ผีเสื้อ skill ของน้องผีเสื้อเนี่ยทุกๆ30นาทีนะครับเขาเนี่ยจะบินไปยัง fruit หรือว่าผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับเฉพาะอันที่มี5 mutation เท่านั้นนะครับและก็เมื่อไปยังผลไม้ที่มีมากกว่า5 mutation แล้วเนี่ย remove mutation ทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็นผลธรรมดา <laughs> แต่ว่ากับกันเขาจะเปลี่ยนเป็น rainbow ครับผมใช่ จากแบบมีสถานะแบบเนี้ย5อันนะทุกคนเนี่ยเยอะกว่า5อันด้วยไงกลายเป็น rainbow อันเดียว <laughs> ดูเหมือนไม่เก่งนะแต่ว่าขี้โกงเลยนะครับตัวนี้อย่างเช่นเจ้านี่นะครับเป็นโกผมอยากให้เป็น rainbow นะครับเราเปลี่ยนให้มันเป็น rainbow แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยเก็บใหม่ <laughs> แบบนี้ขี้โกงมากตัวนี้โกงมากๆผมชอบมากก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของเจ้า Butterfly นะฮะส่วนดิสโก้ครับตัวนี้โอ้โหตัวนี้ 30,000 Robux เน้นๆแน่นอนนะครับผมซื้อมานอกรอบเนี่ยโอ้โห <laughs> ไม่อยากจะพูดราคาพูดเป็น Robux ละกันประมาณ 20,000 ปลายๆ <laughs> นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนานๆไปนะครับก็น่าจะราคาลดลงมากนะครับตัวนี้แต่ว่าผมซื้อมาแล้วกันนะครับเพื่อทุกคนเพื่อจะให้รีวิวทันคนอื่น <laughs> ไม่งั้นไม่ทันนะครับร้าน Bew PaKorn นะครับตัวนี้ราคาน่าจะตกแน่นอนนะครับผมมั่นใจว่าร้าน Bew PaKorn ขายไม่เกินพันผมซื้อมาเกือบ 5,000 ประมาณนั้นร้าน Bew PaKorn ฝากหน่อยแล้วกันนะครับมีทุกตัวแน่นอนมาดูความสามารถมาเจ้า Disco Bee ดูหูย <laughs> ผมชอบความวิบวับวิบวับของเขามากเลยนะ เนี่ยอยู่ในสวนแล้ววิบวับแล้วจมดินด้วยอะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นแบบเหมือนผึ้ง bug อะผึ้ง bug แล้วก็ผึ้งแบบผึ้งแฮกเกอร์ตัวเนี้ยอ่ะมาดูความเป็นผึ้งแฮกเกอร์ของเขากันนะครับมาครับทุกๆ20นาทีมีโอกาสที่จะทำให้ผลไม้ใกล้ๆนะครับเป็นติดสถานะดิสโก้ครับ <laughs> ทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับอันใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มกรอบขาวๆอันนี้ ใช่ครับใช่ครับเขาขาดดิสโก้ไปใช่ไหมเอาล่ะเอาล่ะ <laughs> น้องกาม่าเอาดิสโก้ไปแปะปุ๊บตูม เรียบร้อยสวนผมขึ้นล้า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 น <laughs> นี่คือเหตุผลว่าทำไมวันนี้เราจะมาคุยแผนกันครับทุกคนเพราะว่ามันจำเป็นมากๆนะครับทุกคนที่จะต้องคุยแผนกันเพราะว่าเจ้านี่สามารถขึ้นไปเป็นล้านล้านได้ถ้าผมทำดีๆนะครับโอ้โห <laughs> แล้วกลางคืนบอดมูลอะไรนี่คือแบบกลับมาหมดแล้วนะก็คือสุดยอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถวางแผนได้ทุกอันเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเก็บหมดนะครับผมอยากจะได้เจ้าแคนดี้เนี่ยอันใหญ่กว่านี้นะครับอ่ะมาวางแผนกันก็คือเดี๋ยวเก็บหมดเลยแล้วก็ให้อันใหญ่แคนดี้เนี่ยอันใหญ่กว่านี้ผมจะได้เอาอันหนึ่งเนี่ยล้านล้านเลยนะ นะครับอันนี้มันเล็กไป63กิโลยังไม่พอใจนะน่าจะขึ้นสัก70กิโลได้นะแล้วก็ใช้ bug เจ้าสปริงเกอร์ใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าแต่อันนี้วางแผนคร่าวๆนะครับมาด้วยความที่มีสัตว์เลี้ยงเราจะใช้2ตัวนะครับคือ Butterfly กับเจ้าดิสโก้นั่นเองนะฮะพอเก็บหมดปุ๊บรอให้เขาโตพอเขาโตปุ๊บ รอให้เขาติด5สถานะที่ติดง่ายๆนะครับอันแรก Frozen ติดง่าย Honey Gases ติดง่ายนะครับ Pollinate ติดง่ายมาก Golden ติดง่ายมากนะครับก็คือหาแมงปอนะครับไปให้แมงปอนะครับฉกเอา <laughs> แล้วก็ติดสายฟ้าฟาดก็ได้หรือว่า Moonlit ก็ได้นะครับในบางช่วงเวลานะครับแล้วก็พอเขาติด5สถานะเรียบร้อยเนี่ยผมจะวางเจ้า Butterfly นะครับหรือว่าเจ้าตัวที่ทำให้เป็น rainbow นี่ อ๋อนี่ไม่ใช่อันนู้นเป็น Moonlit นะครับพอเป็น rainbow ปุ๊บใช่ไหมพอทุกอย่างเป็น rainbow ผมก็จะใส่ดิสโก้เข้าไปครับ <laughs> ดิสโก้ไม่พอนะครับผมจะปักนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูปักทั้งหมดเลยนะครับผมจะมี สไตล์นี้เป็นบอทลิสมีนี่ไม่ใช่บอทลิสสิอันนี้เป็นดาวฝนดาวตก แล้วก็มี moonlit แล้วก็มีสายฟ้าฟาดนั่นเองนะครับแล้วก็มีบอทลิสแล้วก็เจ้าสถานะอื่นๆที่ติดยากๆเนี่ยอย่างเช่นมีอะไรบ้างช็อกโกแลตเดี๋ยวค่อยหาเนาะฮะซอมบี้อันนี้ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะไม่นาน heavenly นี่หาไม่ได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวอัปเดตมามันเพิ่มมาเยอะนะทุกคนนะครับเปลี่ยนให้เป็น rainbow เนี่ยขึ้นล้านล้านดีกว่านะผมคิดว่าแบบนั้นนี่คือแผนของผมในตอนนี้นะครับ <laughs> จะให้ดูเฉยๆว่าไอ้เจ้าตัวนี้เจ้าดิสโก้เนี่ยมันคลั่งแค่ไหนนะครับและก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับดิสโก้เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับติดตามได้เลยนะครับคลั่งแน่นอนเป้าหมายผมใหญ่มากๆ See you ครับผม